ชุดไทยพระราชนิยมออกสู่สายตาชาวโลกอีกแล้วนะครับ เมื่อเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ทรงสวมใส่ชุดไทยอมรินทร์ครับ เสด็จแทนพระองค์ไปทรงร่วมพิธีเปิด พิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Grand Egyptian Museum ที่ประเทศอียิปต์ครับ ท่ามกลางผู้นำหรือว่าประมุขจากทั่วโลกที่มาร่วมงานครับ อยู่กับผม Janlo Talks ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีเสด็จแทนพระองค์ครับไปทรงร่วมพิธีเปิด Grand Egyptian Museum ที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์นะครับ ตามคำทูลเชิญของประธานาธิบดีประเทศอียิปต์ ซึ่งเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนะครับก็ทรงนำชุดไทยพระราชนิยม ประกาศให้โลกรู้ออกสู่สายตาชาวโลกอีกแล้วนะครับว่านี่คือชุดไทยเป็นของคนไทยครับ ประกอบกับต้อนรับการขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ในปีหน้าด้วย ด้วยการทรงเลือกสวมสวมใส่ฉลองพระองค์ด้วยชุดไทยอมรินทร์สีดำล้วนนะฮะนี่ครับสวยงามหรูหราแล้วก็ทรงคุณค่ามากๆ ท่ามกลางสายตาของบรรดาผู้นำแล้วก็ประมุขจากหลากหลายประเทศทั่วโลกที่มาร่วมงานในครั้งนี้ครับนี่ครับพิธีเปิดโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆนะฮะซึ่ง Grand Egyptian Museum นี้นะครับถือว่าเป็นสถานที่สำคัญของประเทศอียิปต์นะครับถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ก็จะเป็นสถานที่ในการจัดแสดงเรื่องราว แล้วก็ประวัติศาสตร์รวมไปถึงอารยธรรมอียิปต์โบราณนั่นเองครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ